บนพื้นที่ 55 ไร่ในเขตอ่อนนุชได้ถูกใช้เป็นบ่อขยะ และปิดตัวลงในเวลาต่อมา
กินก็เราก็อยู่นานๆเราก็ชิน กับสภาพที่เราอยู่ทุกวันทุกวัน
ก็จะเป็นช่วงที่มีไฟไหม้ขยะเวลาไหม้อะไหม้ข้างใต้แล้วควันก็จะค่อยแบบลอยขึ้นมาอันนั้นคือมีผลกระทบมากเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าขยะนั้นอะพอเรามันเป็นควันแล้วมันเราสูดดมเข้าไปอะมันเป็นยังไงบ้าง
การปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นเรื่องดีของประเทศชาติเราด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีต้นไม้เนี่ยอากาศก็จะร้อนจะมีมลพิษหลายอย่างมารบกวนชีวิตประจำวันของทุกๆคนเนี่ยค่ะ
คนข้างนอกมองมาว่าเป็นซอยกองขยะแต่เข้ามาจริงๆอะอยากให้เขามาสัมผัสว่าถ้ามันมีต้นไม้สวยๆหรือมีระบบนิเวศที่ดีมีโรงไฟฟ้ามีโรงขยะที่สามารถแบบว่าทำให้เป็นสัดเป็นส่วนอะซอยนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้นค่ะ
วันนี้เราสามารถเปลี่ยนพื้นที่จัดการขยะที่ถูกทิ้งร้าง ให้เป็นป่าเชิงนิเวศ สร้างพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนได้ กรุงเทพมหานคร ร่วมกับบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC ได้นำโครงการยิ่งปลูกยิ่งดีของ GC มาเปลี่ยนพื้นที่บ่อขยะให้เป็นป่าเชิงนิเวศ ซึ่งเป็นการปลูกต้นไม้ฟื้นฟูพื้นที่บ่อขยะเดิมที่มีสภาพดินทั้งกรดและด่าง ต้องนำองค์ความรู้ด้านวนศาสตร์โดยผู้เชี่ยวชาญการปลูกต้นไม้ฟื้นฟูระบบนิเวศจากคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เข้ามาศึกษาและจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่คัดเลือกพันไม้หลากหลายชนิดที่มีความเหมาะสมให้สามารถปลูกบนพื้นดินที่ไม่สมบูรณ์ในลักษณะนี้ได้กลายเป็นป่าเชิงนิเวศตามหลักวิชาการแห่งแรกของประเทศไทย และมีโอกาสต่อยอดสู่โมเดลการสร้างคาร์บอนเครดิตของประเทศในอนาคต โดยกรุงเทพมหานครและ GC ได้จัดหากล้าไม้เพื่อใช้ในการปลูกทั่วพื้นที่ 800 ต้นต่อไร่ หรือไม่น้อยกว่า 45,000 ต้น ป่าเชิงนิเวศแห่งนี้จะช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เฉลี่ยถึงปีละ 165 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่ากับปริมาณดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยจากท่อไอเสียรถยนต์จากการขับรถรอบโลก 150 รอบ โครงการยิ่งปลูกยิ่งดีจะสร้างความร่มรื่นและสภาพอากาศที่ดีกว่าเดิมช่วยเป็นต้นแบบในการพัฒนาบ่อขยะแหล่งอื่นในการพัฒนาระบบนิเวศให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในพื้นที่